มีคนลาวมารีวิวว่าตอนนี้ทำไมห้างบิ๊กซีที่สปปลาวแทบจะไม่มีคนข้างในเลย เรามาดูครีเอเตอร์ที่ไปรีวิวห้างบิ๊กซีที่สปปลาวกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง มาดูคนแรก เขาบอกว่าของที่ขายที่เนี่ยมีให้เลือกเยอะเลย ของแต่ละอย่างก็หลักหมื่นหลักแสนกีบขึ้นไปทั้งนั้น ถึงแม้ว่าตอนแรกตอนห้างเปิด จะมีคนลาวแห่มาสำรวจของในห้างเยอะแยะ แต่ว่าปัจจุบันนี้บรรยากาศก็ค่อนข้างจะเงียบเหงา มีคนลาวมาจับจ่ายใช้สอยเยอะ เฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์เท่านั้น แต่ถ้าเกิดเป็นช่วงวันธรรมดา หรือว่าวันจันทร์ถึงศุกร์ในห้างค่อนข้างจะเงียบมาก คนลาวบางคนก็บอกว่าถ้าอากาศร้อนๆ ได้มีโอกาสมาเดินเล่นในห้างบิ๊กซี เป็นห้างที่เปิดใหม่ ขนาดนั้นใหญ่มากๆ ห้างนี้คือ import มาจากประเทศไทย แล้วก็เพิ่งมาเปิดห้างที่เป็นขนาดใหญ่ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ต อยู่หน้าศูนย์การค้าเดิมที่ชื่อว่าไอเต็กในนครหลวงเวียงจันทร์นะ ขึ้นมาจากห้องใต้ดินก็จะมีชั้นสอง เป็นสถานที่ช้อปปิ้ง มีหลายอย่างให้เลือก แล้วก็มีบันไดเลื่อนขึ้นมาด้านบนด้วย ในห้างบิ๊กซี มีทั้งโซนเครื่องใช้อุปโภคบริโภค มีโซนอาหาร มีอาหารให้เลือกมากมายหลายอย่าง ทั้งอาหารไทย แล้วก็อาหารต่างประเทศ นี่คือคนลาวพูดเองเลยนะคะ ไม่ได้พูดถึงอาหารลาวเลย โดยเขาบอกว่าด้านในเนี่ยอากาศเย็นมากๆเลย คนลาวส่วนใหญ่ชอบมาตากแอร์ที่ห้างบิ๊กซี อากาศนั้นเย็นสบายมากๆ นอกจากนี้ค่ะ คนลาวยังบอกว่าการตกแต่งในห้างบิ๊กซีลาวเนี่ยจะเป็นแบบสไตล์สบายๆ ดูแล้วเย็นตาดีเหลือเกินเนาะ เป็นผนังสีขาว พื้นก็เป็นสีขาว ส่วนอุปกรณ์ด้านในก็จะเป็นสีขาวกับสีเขียว เดินเข้ามาแล้วสบายตา ดูแล้วงามงาม ส่วนเครื่องใช้ที่นี่บอกว่าราคานั้นค่อนข้างแพงอยู่ แต่ว่าอย่างว่าแหละ ราคาของในห้างใหญ่ ราคาก็จะต้องเป็นแบบนี้ แต่ดูแล้วใครที่อยากมาดูก็ลองมาเดินดูเล่นๆได้ แต่ส่วนใหญ่คนลาวคงจะไม่ค่อยซื้อของในนี้เท่าไหร่หรอก ใครสนใจก็มาเที่ยวได้เลยนะ ห้างบิ๊กซีลาว อยู่หน้าไอเต็กนครหลวงเวียงจันทร์นี่แหละ มีบริการแบบมืออาชีพเลย โดยมีคนลาวหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ บอกว่าของในนี้แพงเกินไป คงจะซื้อไม่ค่อยไหวหรอก บางคนก็บอกว่าอยากให้มี เค เอฟ ซี เหลือเกิน บางคนก็บอกว่าห้างของไทยทำไมถึงสร้างได้สวยเหลือเกิน บางคอมเมนต์บอกว่าที่เนี่ยในสปปลาวบิ๊กซี บรรยากาศนั้นแตกต่างจากเมืองไทยเยอะมากเลย ไม่ค่อยมีคนเดินเลย ส่วนเมืองไทยอ่ะ คนเยอะจนเดินเบียดกันไม่ไหว ส่วนใหญ่เขาจะสั่งอยู่ที่บ้านกัน เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครเดินไปซื้อของในห้างแล้ว แล้วก็มีประเด็นนี้นะคะ คอมเมนต์หนึ่ง ซึ่งมีคนมาตอบเยอะแยะเลย มีคนมาถามว่าใช้เงินสกุลอะไรในการซื้อขายของในห้างบิ๊กซี คนแรกเป็นคนลาวเข้ามาตอบค่ะ บอกว่าใช้เงินกีบ อีกคนนึงก็มาบอกว่าใช้ได้ทุกสกุลเงิน ยกเว้นเงินบาท ก็เลยมีคนมาถามว่าทำไมถึงจะต้องยกเว้นเงินบาทด้วย แล้วก็มีคนลาวมาตอบ บอกว่าเขาไม่ชอบคนไทยไง ชอบไปบูลลี่เขา แล้วก็มีอีกคนนึงบอกว่าปัญหาเยอะ ก็เลยไม่ให้ใช้เงินบาท ตอนนี้ใช้ได้แต่เงินกีบเท่านั้นแล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งพูดถึงเงินบาทค่ะ เขาถามว่าใช้เงินบาทไทย ซื้อของในห้างบิ๊กซีลาวได้ไหม มีคนมาบอกว่าใช้ได้ แต่ว่าจ่ายแพงกว่าเงินกีบอีก ถ้าเกิดคำนวณอัตราแลกเปลี่ยนดีๆ เป็นใครก็คงไม่อยากใช้ ใช้เงินกีบน่าจะดีกว่า แล้วก็มีคนลาวมาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าอย่างว่าแหละ ห้างบิ๊กซีก็ต้องเงียบเป็นธรรมดา เพราะว่าสินค้าข้างในเนี่ยแพงทุกอย่างเลยโดยมีคนลาวมาบอกว่าถ้าของไทยแพง แสดงว่าค่าเงินกีบเราร่วงตกต่ำลงไปเยอะแน่ๆเลย ทางการลาวเนี่ยเขาเก็บภาษีขาเข้ามาก สินค้าก็เลยราคาแพง เคยไปเที่ยวตามร้านข้างทาง แล้วก็ตลาดที่เป็นสินค้านำเข้า ส่วนใหญ่ราคาก็แพงอยู่ คนลาวที่มาเดินห้างบิ๊กซี เขาแค่มาเดินเอาความเย็นสบายๆมากกว่า แล้วก็มาเดินดูของว่ามีของอะไรให้เลือกบ้าง แต่ส่วนใหญ่มาเดินเล่นแต่ว่าไม่ค่อยซื้อจริงหรอก บางคอมเมนต์ก็บอกว่าดีใจกับพี่น้องคนลาว ประเทศของเรากำลังเจริญขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว ต่อไปน่าจะมีห้างเต็มลาวไปหมด ดีมากเลยที่ตอนนี้บิ๊กซีมาเปิดในลาวแล้ว เพราะว่าจะได้ขายของดี อยู่เมืองไทย ห้างบิ๊กซีก็เริ่มซบเซา ส่วนคนลาวที่มาเดินห้างบิ๊กซี เขาก็แค่มาเดินตากแอร์เย็นสบายฉ่ำแค่นั้นแหละถ้าจะซื้อของกินของใช้ไปซื้อด้านนอก หรือว่าข้ามไปซื้อเองฝั่งไทย ราคาจะถูกกว่านี้ตั้งเยอะ บางคนก็มาคอมเมนต์ บอกว่าดูดีนะ น่าจะสะดวกสบาย แล้วก็มีของให้เลือกซื้อครบเลย บางคอมเมนต์คนลาวบอกว่าเป็นห้างใหม่ ดีใจมากๆ ผมทำเป็นประจำ ไปเดินตากแอร์เย็นเล่นๆ สบายดีนะ ชวนพี่น้องคนลาวไปเดินช้อปปิ้งเยอะๆ แค่ไปเดินเล่นกันเฉยๆ ส่วนใหญ่คงยังไม่ค่อยมีคนซื้อหรอกแล้วก็มีคนลาวหลายคนมาคอมเมนต์ค่ะ บอกว่ารู้แหละ บิ๊กซีมาเปิดในลาว เพราะว่าตอนนี้บิ๊กซีหลายสาขาในเมืองไทยนั้น บรรยากาศค่อนข้างจะเงียบ ตอนนี้ลาวเริ่มเจริญแล้วนะ ช่วยกันอุดหนุนสินค้าเขาหน่อย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าตอนนี้ลาวเจริญมากขึ้นเรื่อยๆ ลาวเจริญแบบนี้เดี๋ยวห้างใหญ่ๆไทยก็ทยอยมาเปิดในลาวเยอะแน่ๆเลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าดีใจกับคนลาวด้วยนะ ที่มีห้างให้เดินเล่นแล้วบางคอมเมนต์ก็บอกฮะ ไม่อยากจะเชื่อเลย พนักงานบิ๊กซีในลาว ตกลงเขาใช้คนไทยหรอ สงสัยจะเหมือนจีน ที่รถไฟจีนก็จะใช้พนักงานคนจีนอย่างเดียวเลย แบบนี้คนลาวจะมีโอกาสอะไรบ้างไหมเนี่ย คนลาวบางคนก็คอมเมนต์ค่ะ บอกว่าบิ๊กซีลาวเนี่ยส่วนใหญ่ไปเดินตากแอร์อย่างเดียว แต่ว่าสรุปนะ ถึงห้างไทยจะมาเปิดฝั่งลาว ก็ต้องข้ามฝั่งไปไทยอยู่ดี เพราะว่าของนั้นราคาถูกกว่าเยอะ และที่สำคัญ คนลาวเรามีน้ำมันเยอะ มีรถคันใหญ่ ก็ไปขนของในเมืองไทย ไปซื้อเองสบายกว่าเยอะเลย บางคอมเมนต์ค่ะ คนลาวก็มาบอกว่าห้างบิ๊กซีในสปปลาวเนี่ย สงสัยจะใหญ่ที่สุดในอาเซียนหรือเปล่า คนลาวบางคนก็บอกว่าจริงๆมีห้างบิ๊กซีในลาวก็สะดวกสบายขึ้นเยอะนะ อยู่เวียงจันทร์ไม่ต้องข้ามไปหนองคายแล้ว บางคนก็บอกว่าไม่ต้องข้ามไปอุดรแล้ว มีห้างบิ๊กซีในไทยจะซื้ออะไรก็สะดวกสบาย คนลาวบางคนก็มาคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าได้แค่เดินมอง เพราะว่ามีแต่ของแพงๆทั้งนั้น บางคอมเมนต์ก็บอกว่าห้างใหญ่แบบนี้ ลาวช่วยลาว ขอชมเชยชมเชย คนลาวบางคนก็บอกว่าบิ๊กซีเนี่ยมีของต่างประเทศเยอะเลย แต่ว่าของในบิ๊กซีราคาค่อนข้างแพง อยากไปนะ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ยังไม่เคยไปเที่ยวเลย คนลาวบางคนก็คอมเมนต์ค่ะ บอกว่าของในบิ๊กซีเนี่ยเป็นของคนไทย มีแต่ของราคาแพงทั้งนั้น แต่ว่ามีข้อดีอันนึงก็คือเป็นสถานที่ที่เย็นสบายเหลือเกิน ให้คนลาวนั้นสามารถมาเดินเล่นในนี้ได้ แค่ดอกไม้ที่ขายในห้างเนี่ยราคาก็แพงมากๆเลยนะ คนลาวบางคนก็มาคอมเมนต์ บอกว่าบอกได้คำเดียวว่าของในเนี้ยราคาแพงมากๆ และบางคนก็บอกว่าฉันอยากมาอยู่ที่นี่จังเลย ในบิ๊กซีลาว อากาศนั้นเย็นสบาย แต่ว่าใครก็ได้ช่วยส่งเงินมาซื้อของที รู้สึกว่าของที่นี่ราคาค่อนข้างแพง แต่ว่าจะอยู่บ้านตัวเองก็ไม่ไหว ก็เลยมาเดินเล่นในบิ๊กซี เพราะว่าถ้าเกิดอยู่บ้านไม่มีใครช่วยจ่ายค่าไฟ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันใช้เวลาวันหนึ่งประมาณสองชั่วโมงเวลามาบิ๊กซี เพราะว่าอากาศนั้นเย็นดีสบาย แล้วก็ห้างนั้นตกแต่งสวย เปิดแล้ว แต่ว่าอยากให้ราคานั้นถูกลงกว่านี้นิดนึง จะได้มีเงินพอซื้อบ้าง บางคอมเมนต์บอกว่าถ้าของราคาแบบนี้ รับรองอยู่ได้ไม่เกินสองเดือน คงจะไม่มีคนลาวมาซื้อของอย่างแน่นอน บางคอมเมนต์ก็บอกว่าต้องถามก่อนว่าของนั้นนำเข้ามาจากที่ไหน และใครเป็นคนเก็บภาษี ราคาสินค้าในห้างบิ๊กซีลาวถึงราคาแพงขนาดนี้ บางคอมเมนต์บอกว่าถึงราคาแพง แต่ว่าของก็มีให้เลือกเยอะแยะนะ ฉันไปดูมาแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ซื้ออะไรเลย คนลาวบางคนก็มาคอมเมนต์ค่ะ บอกว่านี่แหละนักธุรกิจกลัวว่าเศรษฐกิจไทยจะล่มสลาย ก็เลยรีบหนีมาเปิดธุรกิจในสปปลาวซะก่อน บางคอมเมนต์คนลาวก็บอกว่าราคาสินค้านั้นแพงไป คงจะไปช่วยสนับสนุนซื้อไม่ไหวหรอก แล้วก็มีคนลาวอีกคนนึงมาคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าตกลงในคลิปเนี่ยทำไมคนลาวบอกว่าพนักงานในบิ๊กซีลาวเป็นคนไทย แต่ว่าจริงๆ พนักงานในห้างส่วนใหญ่ก็เป็นคนลาวนะ